โอ้โออะไรน่ะ <laughs> อะไรครับ เธอชิมดูสิอร่อยไหมแซ่บไหม <laughs> แซ่บไหมคะ อร่อยไหม
No!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มารอรับของที่สั่งค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิออกมานั่งถารถส่งของนะคะเฮาสั่งของไป เดี๋ยวอีกจักหน่อยเข้าสิมาแล้วค่ะบ่เกินห้านาทีเด็กน้อยเพิ่นก็ตื่นเต้นนะคะอาดัมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวของมา
To make me my
เราสั่งกลับมาอีกนะคะ จากบริษัทนี้เลยค่ะ สั่งเสบียงมาเพิ่มนะ เอเวอรินไปรับกับข้าวสิคะ บรรยากาศตอนเช้าที่อังกฤษนะคะ นะมีอะไรบ้างลูก cucumber แตง
Peppa.
อือฮึอือฮึ
Lemon.
เลมอนนะลูก
Daddy.
ครับวันนี้อาดัมมาทำอะไรครับ
No.
ว้าว ไม่ใช่ milk ลูก น้ำยาซักผ้า มีอะไรบ้างนะ น้ำยาซักผ้า
Wonder.
ว้าว อันนี้ cereal for อาดัมเห็นไหม in the morning น่ะ
How about mine?
ของเอเวอรีนด้วยค่ะ เห็นไหม
Mine is Elsa.
เอลซ่า เอลซ่าไม่มีค่ะ ไหนดูซิอะไรอยู่ในกล่อง มี มันอยู่ในกล่องด้วยนะ
A book.
A box yeah อืม อุ๊บอันนี้ก็เป็นผักนะคะ อืม <laughs> นั่งลงเลยใช่ไหม
I want you.
โอ้ยคุณแม่ซิด เดี๋ยวเราขนของเข้าบ้าน แล้วลูก
I want you to sit here and watch.
อือหือ ทั้งหมดนี้นะคะ ในราคาสองร้อยกว่า ปอนด์ แฮทอะไรลูก โอ้โออะไรน่ะ <laughs> อะไรครับ หนาวไหม พี่อดำอะไรครับนั่นน่ะ
You need to move forward, move put the chair back.
พี่อดัม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า
ผม
ผม
มารับ
มา
ของที่สั่งครับ
I think
อ่ะบอก
food and candy. And over there have too much food.
Too much food แล้วลูก
Um, too, too, too much and lemon.
เลมอน
And that's enough. Woo!
ไปแล้ว say bye bye
Bye-bye.
bye bye ไปแล้ว ว้าว โอ้โอ
Can you please help me?
้ beautiful
I like pink.
เอาวางลงก่อนผูกวางวางลงวางลง โอ้พูน่ะ ขึ้น ได้หลายแต่
Here, put it over here.
อันนี้คือของ โปรดใช่ไหมไหนเปิดซิเปิดเปิด
I like pink. I like
เปิดได้ไหมครับ
pink. Pink.
โอ้ beautiful เลย เธอต้องขอบคุณ daddy นะเนี่ย
But violet is.
ว้าวอดัม what color อดัม like จะเอาสีอะไร มี
Um, but I want something. What is that one? Pink.
Pink สตรอเบอรี่นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ เอา pink pink for เอเวอรีนใช่ไหม
Pink for. No, I like big pink.
Pink ใช่ไหม pink one for เอเวอรีน เอเวอรีนสีชมพู
Shampoo.
พี่อดัมเอาสีอะไรครับ พี่อดัมเอาสีฟ้า
But I only these one.
อือหือ
I don't want any other one.
โอเค
I want pink.
อดัมจะเอาสีชมพูเหมือนกัน โอเค ไหนเปิดลองซิอร่อยไหมเธอชิมดูซิอร่อยไหมแซ่บไหม <laughs> แซ่บไหมคะ อร่อยไหม
No! Like this.
เปิดยังไงครับ จะบอกว่าสีชมพู มันมีทั้งราสเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่ ทั้งพี่ทั้งน้องอะชอบสตรอเบอรี่ <laughs> อะไรแย่งกันนิดนึง อร่อยไหมครับอดัม
And your one is strawberry.
เอเวอลิน อร่อยไหม
And your one is strawberry.
อดัม อดัม say bye bye
Bye bye. Mommy, this one have what what inside have?
สตรอเบอรี่ ตามกด subscribe ช่องข้าวเหนียว อิงแลนด์นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
Thank you for watching our video. Bye.